อัปเดตเงินเยียวยาล่าสุดนะคะ รัฐออกแจ้งเตือนกลุ่มนี้โดยเฉพาะรีบผูกพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชน สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกตที่นี่เหมือนเช่นเคยนะคะ เพจสาระดีกับพี่เกตในวันนี้นะคะ มาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยานะคะ ทางรัฐเนี่ยได้แจ้งเตือนให้ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มนี้ค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังข่าวสารพร้อมๆกัน ใครมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพจนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เข้าเรื่องกันเลยสำหรับในเรื่องนี้นะคะตั้งใจฟังกันให้ดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะ อย่าลืมที่จะผูกพร้อมเพย์ค่ะ เป็นข้อมูลข่าวสารจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ได้มีการรายงานความคืบหน้าการจ่ายเงินช่วยเหลือล่าสุดนะคะ เป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย หรือว่าเงินเยียวยาน้ำท่วมตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพื่อให้การช่วยเหลือและเยียวยาเบื้องต้นแก่ผู้ประสบอุทกภัยใน หกสิบหก จังหวัดนะคะ ซึ่งมี สิบ จังหวัดเนี่ยที่ไม่เข้าเกณฑ์นะคะ กระบี่ ชุมพร ตราด นครศรีธรรมราช นราธิวาส พังงา แพร่ แม่ฮ่องสอน อำนาจเจริญ และอุตรดิตถ์นะคะ ธนาคารออมสินได้ทำการโอนจ่ายเงินให้แก่ผู้ประสบภัยไปแล้วนะคะ จำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ งวดด้วยกันนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมนะคะ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ครั้งล่าสุดก็ได้โอนเงินไปแล้วนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ และกลุ่มนี้เองนะคะที่จำเป็นจะต้องไปตรวจสอบบัญชีของตนเองนะคะ ในเรื่องของการผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่ได้ส่งคำร้องไว้ลงทะเบียนไว้ แต่ทางรัฐนะคะไม่สามารถโอนเงินให้ได้นะคะ มีจำนวนมากถึง สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบหก ครัวเรือนเลยนะคะทางปภ.นะคะ ขอให้ผู้ประสบภัยที่ได้ยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือไว้ ตรวจสอบบัญชีธนาคารของตนเองว่ามีการผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังให้รีบดำเนินการเพื่อที่จะได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้นะคะ แล้วก็การจ่ายเงินตอนนี้เนี่ยจะได้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและก็เรียบร้อย ส่วนใครที่มีแล้วแต่ไม่ได้รับเงินนะคะ ยังไม่ได้รับเงินเลย ไม่แน่ใจว่าที่เราลงทะเบียนแล้วเรื่องไปถึงไหนนะคะก็สามารถติดตามสถานะการโอนเงินเยียวยาน้ำท่วมได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะ และก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สาม เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะคะ และนอกจากนี้นะคะ ถึงเราจะมีพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนแล้ว แต่เงินยังไม่เข้า ให้ตรวจสอบบัญชีของเราด้วยนะคะ ว่าเป็นบัญชีที่ยังสามารถใช้งานได้อยู่ณปัจจุบันนี้หรือไม่นะคะ บางคนบัญชีอาจจะไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ อาจจะถูกอายัดไปแล้วก็ให้รีบดำเนินการนะคะ ทุกคน ต่อไปค่ะก็จะมีการโอนเงินนะคะให้กับผู้ประสบอุทกภัยในอีก สิบสอง จังหวัดด้วยนะคะ ซึ่งทางปภ.อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบข้อมูลนะคะ โดย สิบสอง จังหวัดนี้ก็ได้แก่ชัยภูมินะคะ สุโขทัย สุพรรณบุรี ขอนแก่น อุทัยธานี ปทุมธานี อุบลราชธานี เพชรบูรณ์ กรุงเทพ อยุธยา สมุทรปราการ กาญจนบุรี และทุกจังหวัดที่มีข้อมูลตีกลับนะคะ รวมทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน จะโอนในวันไหนนั้นนะคะ ติดตามกันไว้เลยค่ะ เกตมาอัปเดตให้ฟังแน่นอนนะคะ ใครลงทะเบียนแล้วได้รับเงินหรือยัง ได้รับกันเท่าไหร่ อยู่จังหวัดอะไร และใครยังไม่ได้รับเงินบ้าง คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือมีความคิดเห็นอย่างไร ต้องการข้อมูลข่าวสารอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็บอกกันไว้ได้เลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ